ดีเจอ้อมค่ะ นี่คือเอ๋งนะคะก็น่าเอ็นดูนะคะเราก็ไล่เพลงมาเราเปิดอยากจะรู้นะคะเป็นเพลงแรกของชั่วโมงนี้อันดับที่ 19 ค่ะ Playlist of the Week นะคะต้องบอกไว้ก่อนว่าเวลาที่คนเราพูดว่าเอ๋งแบบโอ้โหเสียหมาอะไรเงี้ยมันคือบางทีมันมาจากเสียหน้าสำหรับเราป่ะอ่านมันคืออาการของการเสียหน้าเสียอะไรก็แล้วแต่จะพูดกันเล่นๆกันไปพูดอะไรก็ได้เนาะแต่อาการเสียหน้าเนี่ยมันก็เป็น เรื่องที่ ทุกคนมีเปล่าอะ มากน้อยแค่ไหนมันก็อยู่ที่ตัวบุคคลว่าเราเป็นยังไงด้วยนะจากเหตุการณ์ที่ผ่านมานะคะคุณผู้ฟังมันก็บางทีเรื่องเสียหน้ามันสัมพันธ์กับเรื่องของอารมณ์ป่ะจากวันที่เราเห็นข่าวกันหลายๆวันช่วงนี้ที่บอกว่า มีไรเดอร์ขับสวนทางมาที่วันนั้นเราพูดกันเฉี่ยวใช่ไหมคะ อันนั้นเป็นเรื่องของอารมณ์ไม่ใช่เรื่องของการเสียหน้าแต่ถามว่าเสียไหมบางคน ก็แค่หันมองหน้ารถแซงแล้วหันมามองหน้าก็รู้สึกว่าตัวเองเสียหน้าแล้วนะว่าเหมือนโดนหยามอยู่ๆก็จะรู้สึกโดนหยามเฉยๆใช่ป่ะเขาหันมาจริงๆเขาอาจจะเมื่อยคอก็ได้ไม่ได้จะหันมามองหน้าเราแค่เขาเมื่อยแล้วเขาเอี้ยวไปจังหวะที่เราคิดพอดี ก็เลยคิดว่าเสียหน้าเสียฟอร์มก็เป็นไปได้ว่าพอโดนตะโกนถามว่าเฮ้ยขับรถหรืออะไรเงี้ย ที่กระจกเฉี่ยวก็อาจจะรู้สึกเสียบุคลิกไปนิดหน่อยก็เลยลงมาตะบันกันไปนะคะก็เตะพาดขากันไป ก็เรียกได้ว่าก็มีผลกระทบกับหน้าที่การงานอีกคนหนึ่งที่วันนั้นเราก็คุณผู้ฟังก็รู้กันเยอะเลยแหละทั่วทั้งประเทศอะเนาะ ที่ ไปชวนที่ในร้านข้าวต้มอะชวนผู้หญิง จะขอเขาชนแก้วแล้วเขาไม่สะดวกจะชนเพราะเขาหิวข้าวไง นะคะก็ กลับไปที่โต๊ะสักพักก็กลับมาพร้อมแก้วแล้วก็แฟบลงไป เจอเตะเข้าไปยังไม่เท่าไหร่เจอออกจากงานล่าสุด ก็ต้องยอมรับถามว่าสิ่งที่เกิดขึ้นถ้าตัดเรื่องของ ความคิดเห็นแบบ คึกคักกันไปนะคะคุณผู้ฟังถ้ามองกันสิ่งที่ทำมันก็มาจากความ เสียหน้าปะ
ใช่
โดนปฏิเสธท่ามกลางตรงนั้นก็อาจจะเสียหน้าว่า อุตส่าห์เดินไปหาชวนดีๆทำไมทำอย่างนี้ แล้วเราก็ไม่รู้ว่าพอกลับไปถึงโต๊ะแล้วเกิดอะไรขึ้นเนาะ ถึงได้บิ้วตัวเองกลับมาแล้วมาทำอย่างนั้น เอาจริง เวลาอายกับเจ็บอะคุณผู้ฟังอะไรมาก่อน เอาเป็นเราเนี่ยนะ เดินหกล้มสมมุติว่าเราจะขึ้นตึกแกรมมี่ถ้าใครเคยมาตึกแกรมมี่หรือลองไปตึกไหนๆก็ได้ค่ะมันจะมีบันได ขึ้นตึก ลองสะดุดบันไดอะ สะดุดหน้าไม่ต้องฟาดและไม่ต้องฟั่มเลยแค่สะดุดเสียการทรงตัวนิดนึงหรือเดินสะดุดที่ฟุตบาทเหมือนจะไม่มีใครเห็น ไม่ต้องล้มลงไปนั่งพับเท่าไหร่แค่ขาย่อลงไป รองเท้าพลิก รู้สึกเจ็บหรือรู้สึกอายก่อน
อาย
จริงๆความรู้สึกเจ็บมันน่าจะมาก่อนนะมันกระทบกับร่างกายแต่ความรู้สึกอายมันพุ่งมาสูงกว่า
ใช่ต้องมองก่อน
ใช่ไหมคะอายมันมาก่อนเพราะฉะนั้นในการที่โดนปฏิเสธอะ ความอายมันก็จะมาความเสียหน้ามันก็ต้องการรักษามันก็เลยอาจจะทำให้สิ่งต่างๆที่มันออกมามันทำเพื่อกลบเกลื่อนความอาย ความเสียหน้าอันนี้แหละมันก็เลยทำให้เกิดปัญหา ที่เราเห็นกันที่แสดงออกด้วยความรุนแรงต่างๆ พื้นฐานมันมาจาก รักษาความรู้สึกข้างในที่มันหมดอะ อยู่ๆ self-esteem มันก็ดำดิ่ง ไปสำหรับบางคนเพราะว่ามันอาจจะไม่ได้มีเยอะอยู่แล้วพอร่วงปุ๊บอุ๊ยตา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 ยบางทีหรือไม่ใช่เรื่องของ self-esteem ขนาดนั้นก็อาจจะรู้สึกว้ายอายจังเลยมีใครเห็นหรือเปล่าอะไรแบบเนี้ยแล้วสักพักค่อยเจ็บ เหมือนสารบางอย่างมันหลั่งก่อนนะความเจ็บมันเลยมาทีหลังแต่จริงเท้าเวอะไปแล้วนะแผลเวอะไปแล้วแล้วพอเอาสักพักพอมาสนใจที่ความเจ็บเอา ความอายพอความอายหายไปโอ้แผลเจ็บมากเลยว่ะ ก็ค่อยๆดูตัวเองไปนะคะคุณผู้ฟังก็ มันมีโอกาสเกิดขึ้นได้ไอ้เรื่องของความโกรธไอ้เรื่องของความอายแต่อย่าทำให้มันทำลายชีวิตเพราะนี่ก็ต้องบอกเลยว่าคุณคนที่เอาน้ำไป สาดน้องคนนั้นน่ะ ก็ งานก็ต้องออกถูกไหมคะ งานต้องออกแล้วใช่ไหมเพราะว่า
ใช่
ทางที่ทำงานเขาก็รู้สึกว่าอาจจะทำเพราะว่าเป็นทางงานบริการด้วยไง ก็น่าเห็นใจนะแต่ก็ต้องถ้าเป็นเมืองนอกคงได้ส่งไป ทำพวก anger management น่ะ ประมาณแบบไปบริหารจัดการอารมณ์เรื่องพวกนี้ได้แต่เมืองไทยให้ออกไปแล้วเพราะฉะนั้นที่เหลือก็ต้องจัดการกับอารมณ์ตัวเองแล้วก็ให้อภัยตัวเองด้วยเนาะก็จะทำยังไงให้โกรธน้อยลง หรือควบคุมได้มากขึ้นอาจจะเป็นเพราะว่าเหล้าด้วยหรือเปล่าอันนี้ก็ตอบไม่ได้อันนี้เราไม่รู้จักเป็นการส่วนตัวนะคะแต่มีคนอ้อมเห็นเขาทวีตกันนะเขาแนะนำมาได้น่าเอ็นดูมากเลยนะว่าถ้าเราอยากจะไปชนแก้วหรืออยากทำความรู้จักกับใครในร้านข้าวต้ม เขาเขียนได้น่ารักมากเลยขออนุญาตอ่านนิดนึงได้ไหมคะขออนุญาตเอ่ยชื่อเขาอะนะพี่หมีสวัสดีครับ เขาบอกว่า ร้านข้าวต้มเนี่ยคนที่เข้าไปเขาก็หิวอะเนาะ และถ้ามีใครหน้าไหนไม่รู้มาขอชนแก้วด้วยคืออะไรวะถ้าอยากทำความรู้จักก็สั่งขแหนงหมูกรอบยำกุนเชียงปลาสลิดเกี๊ยมบ๊วยหมูสับคอหมูทอดน้ำปลา ซุปเปอร์ตีนไก่ ผัดผักบุ้งปลาเค็มส่งไปเลย1ชุด ถ้าเกิดว่าที่โต๊ะก็มีเบียร์วางอยู่แล้วให้สั่งไส้ตันทอดเพิ่มด้วยทำความรู้จักแบบนี้มันก็ดีไปอีกอย่างนะคะเราไม่มีเรื่องด้วย
EFM Fandom Live
พรุ่งนี้ไม่ใช่พรุ่งนี้ค่ะพรุ่งนี้เอ๊ะวันนี้มันอะไรก็งงวันกันไปหมดแล้วพรุ่งนี้เจอกันดุนบาสนะคะ สองทุ่มครึ่ง จนถึง สี่ทุ่ม เข้ามา2หนุ่มเรามี2สาวต้อนรับค่ะและแน่นอนเราเปิดด้อมต้อนรับคุณผู้ฟังนะคะ EFM Fandom Live สามทุ่มสายเราเปิดทันที 026658373 ค่ะ
EFM Fandom Live
คุณผู้ฟังอยากรู้นะคะว่าอังคารที่ผ่านมาน้องอุ๋มอิ่มเขาทักอะไรไว้นะคะ ย้อนหลังได้เลยค่ะ ติดตามได้ทุกช่องทางทุกวันอังคารสดๆก็ได้นะคะ วัน ที่เราจะเจอกันเร็ว วันอังคารจะเป็นวันที่เราเจอกันเร็วคือ2ทุ่มถึง4ทุ่ม2ชั่วโมงกับ Yaris X Urban ชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันสไตล์ Urban Crossover พร้อมภายในสุดคูลเบาะหนังสี two-tone มีบัญชีธนาคารไหนไม่สำคัญลงทุน B Innotech ง่ายขึ้นกับ BF Fund Trading จาก BBLAM ค่ะ
อังคารคลุมโปง